เปรมชัยไม่รอด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNอ่านข่าว วันนี้ขอนำเสนอข่าว พลตำรวจเอกศรีวรา แถลงยืนยันสำนวนคดีเสือดำ ลั่นเปรมชัยติดสินบนเตรียมสั่งฟ้อง เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุล รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้แถลงความคืบหน้าคดีเสือดำ ที่มีนายเปรมชัย กรรณสูตร พร้อมพวกตกเป็นผู้ต้องหาล่าสัตว์ป่า ทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งศาลจังหวัดทองผาภูมิจะนัดฟังคำพิพากษาในวันที่ สิบเก้า มีนาคมนี้ แต่มีการเผยแพร่ทางโซเชียลว่า อัยการสั่งไม่ฟ้อง ทำให้นายเปรมชัยรอดคดีทุกข้อหา จนทำให้สังคมเกิดความสับสน จึงเชิญเจ้าหน้าที่พนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาชี้แจง ทั้งพนักงานสอบสวนภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พนักงานสอบสวนจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พนักงานสอบสวนจากกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและพฤติกรรมไม่ชอบ จากนั้นพลตำรวจเอกศรีวราได้กล่าวสรุปปิดท้ายว่า คดีล่าเสือดำมั่นใจในคดีและจะสามารถเอาผิดนายเปรมชัยได้ เพราะความเห็นตรงกับเจ้าหน้าที่พนักงานอัยการสูงสุด ขบวนการยุติธรรม เบื้องต้นตำรวจอัยการเห็นตรงกันแล้ว เหลือแต่ศาลจะพิจารณาตามความหนักเบา ผิดนะผิดแน่ อย่างไรก็ตามฝากเตือนประชาชนที่เสพข่าว อย่าไปหลงเชื่อโซเชียลที่บิดเบือนจากความจริง พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผบ.ตร.ได้สั่งให้ตำรวจสอบใครบิดเบือนข่าวให้นำมาดำเนินคดี ซึ่งเป็นความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ รวมทั้งการแชร์ข่าวด้วย นับตั้งแต่เริ่มมีข่าวมาช่วงหลังนี้ ถ้าลงเป็นเท็จดำเนินคดีหมด โดยได้สั่งให้เจ้าหน้าที่พนักงาน ปอท.ได้ดำเนินการ เพราะการกระทำดังกล่าวทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหาย วันที่ สิบเก้า มีนาศาลจะตัดสินจะทราบกันแล้วว่าจะเป็นอย่างไร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เดลินิวส์ ท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ วันนี้ TRNอ่านข่าว ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย พบกันใหม่ข่าวต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ